พอเจอมาเจอจุดตรวจนะ ไม่รู้ว่าตรวจอะไร สภ.หนองบัวโคกหรือเปล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ เป็นถนนชัยภูมิสีคิ้วเดี๋ยวเราไปดูกัน แดดร่มลมตกมาอีกแล้ว เริ่ม เริ่มตั้งกลวยแล้วครับ ตั้งกลวยวางกีดขวางถนนอีกแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันเจ็ดวันอันตรายเป็นวันสุดท้ายวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาที เป็นถนนสีคิ้วชัยภูมิ ดูยุทธวิธีของตำรวจไทยตั้งกลวย ถนนสองเลนบีบเหลือเลนเดียว เลยแยกหนองบัวโคกมานิดนึง เลยมาปุ๊บก็จะเจอปั๊บ ตำรวจมีหน้าที่อำนวยความสะดวกการจราจรให้กับประชาชน หน้าที่หลักคืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นะ ไม่ใช่ให้นำสิ่งของมาตั้งวางกีดขวางถนน โดยที่ยังไม่มีเหตุ หรือยังไม่มีเหตุจำเป็น เนี่ยตรงนี้พอดีเลย เริ่มออกมาปฏิบัติหน้าที่หนึ่งนาย นะ แดดร้อนนี่สุดยอด ขยันคักเนี่ย เนี่ยรถมาวิ่งมาดีๆมาเรียกรถเขาชะลอดูอะไร สภ.หนองบัวโคก พันตำรวจโท ฉัตรพัฒน์ อะไรนะ ทนายยศบุญยวัฒน์เหรอผู้ควบคุม อืม อ่ารัดเข็มขัดทุกครั้งใบขับขี่พะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนาย ด่านที่ถูกต้องต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี มีเหตุอะไรถึงมาตั้ง นะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาสังเกตการวันนี้สภ.หนองบัวโคกนะ ถนนสีคิ้วชัยภูมิ สวัสดีครับท่านมีเป็นจุดอะไรครับจุดอะไรครับท่านสารวัตรครับท่านรอง
ครับว่าไงครับ วันอันตรายเลย
เจ็ดวันอันตราย
ห้ามไม่ให้คน
ฮะ
ไม่ให้คนตายเนาะ
อะไรนะ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันเนาะ
ไม่ให้คนตาย
อ๋อ
ไม่อยากให้คนเมาขึ้นมาอยู่บนถนน
ไม่อยากให้คนเมาขึ้นมาอยู่ถนน
หัวใจหลักๆเออหัวใจหลัก
แล้วแล้วท่านมีวิธีอะไรที่จะป้องกันไหมที่ว่าไม่ให้คนเมาขึ้นมาอยู่บนถนน
นั้นในชุมชนต่างหากในด่านชุมชนต่างหาก
ในชุมชน แล้วทำไมไม่แล้วแล้วแล้วทำไมเดี๋ยวผมถามหน่อยว่าทำไมไม่มีการขับรถเที่ยววิ่งป้องกันหรือว่ามีการเตือนตามชุมชนตามหมู่บ้าน
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นมาตรการเราใช้แล้ว
ใช่แล้ว
วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้าย
ไม่ใช่ว่าให้วิ่งไล่จับนะตามที่เป็นในสื่อนะ
โอ้ไม่เอาเหนื่อยชาวบ้านชาวบ้าน
ไปวิ่งไล่จับชาวบ้านเมาในหมู่บงหมู่บ้านดื่มในหมู่บ้าน
เรามีมาตรการอย่างนี้เรามีมาตรการอย่างนี้กรมการปกครองรับผิดชอบกำชับผู้ใหญ่บ้านให้ดูแลในชุมชน
ครับ ครับ
เรามีกติกาว่าเราจะไม่จับในชุมชน
ครับ
เราจะห้ามตั้งมาตรการเส้นทางเชื่อมอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จะเข้าสู่ถนนเส้นหลักเนี่ย
ครับ
เราจะกั้นไว้
ครับ
ทุกวันนี้ปากต่อปากแป๊บเดียว
ครับอืม
มันลงลายแป๊บเดียวเลยโอ้ยตำรวจตั้งด่านถามออก
ครับ
ชาวบ้านชมเลยลูกหลานไม่ได้ออกบ้านเลย
ครับ
เล่นกันอยู่ในบ้านสนุกสนานไม่ตายด้วย
อันนี้ท่านท่านพันตำรวจโทพรชัย
ตำรวจโทพรชัยประการบุญทรครับรองกับปหนองบัวโคก
อ๋อท่านเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมจุดจุดตรวจเนาะ
รองกับปหนองบัวโคกครับวิ่งซ้ายวิ่งขวาวันนี้เหนื่อย
ครับ อ๋อครับไอ้ไอ้นี่ปฏิบัติงานกี่นายวันนี้ลงมากี่นายมีกี่นายกองกำลัง
อันนี้หกห้าหกนายโรงพักผมน้อยสิบกว่าคนเหนื่อยมาก
สิบกว่าคน อ๋อ
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมาก
แล้วแล้วแล้วจุดตรวจของท่านนี้จะเน้นอะไรมาก
เน้นเรื่องตัวเมา
หลักๆเมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวครับ
อ๋อเมากระเตือนใช่ไหม
เราไปรู้หมดแล้ว อย่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้คนเมาอยู่บนถนน
อืมยาทำไม
ทำไงก็ได้
ก็โยนถนน
ถ้าคนเมาไม่อยู่บนถนนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว อืมครับครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วแล้วอย่างอื่นนะนอกจากเมาแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมที่ว่า
สบายใจ ก็มี ข้อหาสิข้อหาหลักเราขับเคลื่อนครบแล้ว
สิบข้อหาหลัก
ครบแล้ว ตอนนี้เราป้องกันอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันจะครบกำหนดเจ็ดวันแล้ว
ครับ
ทำยังไงไม่ให้มีการเกิด เพราะเกิดแล้วมันเลือกไม่ได้ว่าจะเจ็บเท่าไหร่ตายเท่าไหร่ตายตรงไหนเจ็บตรงไหนมันเลือกไม่ได้
ครับสิบวันอันตรายในเขตพื้นที่ของท่านนี่ประเมินประเมินประเมินมีผู้กระทำความผิดมีอุบัติเหตุเยอะไหม
มันเลือกไม่ได้เลย เจ็ดเจ็ดวัน มันไม่มีเกิดเลย ตำบลหนองบัวโคกนี่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่มีอุบัติเหตุ อืมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะอืม
ไม่มีแต่ครั้งเดียว บูรณาการด้วยกันครับในชุมชนคุณรับผิดชอบไป
ครับ โอ
ถ้าคุณอ้อกมานอกชุมชนขึ้นถนนใหญ่เจอพวกผมนะ
ครับ
ห้ามขอ จะรักจะชอบยังไงห้ามขอหน้าเทศกาล
อืม อ่าเกี่ยวกับเรื่องเมาเนาะอ๋อ
อ่าเราไม่ได้ทำเพื่อเรานะเราทำเพื่อลูกหลานของท่านเอง
ไม่ไม่มีการมีนอกมีในไม่มีการรีดไถใช่ไหม
อ่าไม่มีไม่มีไม่มีของผมร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีมีการเรียกรับใช่ไหม
เช็คได้เช็คได้
ของของท่านนี่ไม่มีใช่ไหมเขตพื้นที่ท่าน
ไม่มีครับ ครับเพราะผมลงเองทุกครั้ง
เออ ท่านมาตรวจสอบท่านมากำกับดูแลเอง
ผมลงกับ ผมไม่ได้ลงกำกับนะผมลงปฏิบัติ
ท่านรอมาเรียบร้อยโอ้ยืนยันเลยครับ
ปฏิบัติเองด้วยยืนยันยืนยัน
อืมโอ้ดีถ้าเป็นอย่างนี้ประชาชนรักเลยอย่างนี้นะ
โอเค ครับ ชาวบ้านดูในไลน์ได้ชมผู้ใหญ่บ้านชม
เอา อื
ลูกหลานเล่นดินในบ้าน
ม ครับ
ยังไงมันก็ไม่ตายตีกันนิดๆหน่อยๆแต่ขึ้นบนถนนนี่เสี่ยงเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
เสี่ยงความตายเลย
ยิงอย่างที่ท่านพูด
โดยเฉพาะวันที่สิบสามกับวันที่สิบหกสองวันเนี่ยรถเยอะมากเส้นนี้
ครับ
คุณขึ้นมาแล้วถ้าคุณเมามาเนี่ยเสี่ยงมาก
ครับอืมดีครับท่าน
เสี่ยงมาก ตามชาวสมองเขา
ถ้าท่านทำดีก็ขอให้ทำต่อไปนะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าทำไปแล้วมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนี่
อ่ามันมีช่องทางมันอยู่
อ่ามีช่องทางมันอยู่
อ่าใครทำกรรมอะไรรับกรรมนั้น
ดีครับแต่แม่อยากจะอยากจะเห็นอยากจะได้ยินคำพูดแบบนี้ท่าน
จำเอาไว้จำเอาไว้ ครับจำเอาไว้ ลูกเมียผมเจ็ดวันไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ดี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 
อยู่ที่นี่เจ็ดวัน
โอ้นี่นี่ผมเพิ่งเพิ่งได้ยินจากปากตำรวจท่านแรกนายแรกนะเนี่ย
ไปไหนเลย ผมเหลือห้าเดือนจะเกษียณน่ะผมเหลือห้าเดือนจะเกษียณ
อ๋ออีกห้าเดือนได้เกษียณแล้ว
ทำไมผมต้องมายืนอย่างนี้เพราะว่าผมอยากให้ถึงเส้นชัยแล้ว
อืมเสี่ยงนะท่านนะพูดถึงเรื่องเนาะ ครับ
มันภูมิใจมันนึกได้แล้วมันภูมิใจ
มันมันมันใช่ใช่ โอ้ดีท่าน
ครับผม
ถ้าท่านทำดีนะกุศลผลบุญเนี่ยก็จะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ก็จะนำส่งถึงตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะ
โอเคโอเคครับครับ
เอาจริงๆนะถ้าการบังคับใช้กฎหมายถ้าเอาทำนำหน้าเนี่ยจะเป็นบุญอย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชน
จุด ตรวจจุดไหน จุดตรวจไหนที่มันมีหลักการในการทำงานช่วยส่งเสริมให้หน่อย
ครับครับได้ท่านได้ท่านนี่ผมกำลัง
คนทำงานจะได้มีกำลังใจ
ผมกำลังนำเสนอไลฟ์สดอยู่เนี่ยในสิ่งที่ท่านพูดในสิ่งที่ท่านสื่อสารออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ทั่วประเทศไทยตอนนี้กำลังนำเสนอไลฟ์สดเลยท่านนะออกไปทั่วโลกว่าตำรวจทำดีหรือไม่ดีในการปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนบนท้องถนนสิ่งไหนที่ท่านสื่อสารออกมาที่ท่านพูดออกมาเนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะเป็น
ช่วยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
กุศลผลบุญต่อท่านต่อตัวท่านแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกท่านด้วยถ้าปฏิบัติตรงไปตรงมานะ
ไปดูครอบครัวของตำรวจดิแม่บ้านกับลูกนั่งนั่งงออยู่อย่างนี้ตอนนี้
ครับ น่าสงสารเดี๋ยวให้เสร็จภารกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ไปเลย เหลือไม่กี่ชั่วโมงครับเหลือไม่กี่ชั่วโมงเราช่วยกัน
อ่าแล้วก็ส่งพี่น้องประชาชนถึงฝั่ง
ครับ ครับ
หรือว่าได้รับความปลอดภัยเสร็จสิ้นเจ็ดวันอันตรายก็
นั่นคือเป้าหมายของเรา
มีเวลา จุดพักแล้วค่อยพาครอบครัวพาลูกพาหลาน
นั่นคือเป้าหมายของเรา ครับ
ไปไปไปพักผ่อนกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าครับท่าน
เนี่ยผมเหลือห้าเดือนผมได้พักยาวแล้วล่ะไม่มีปัญหา
อ่าครับครับอันนี้เป็นจุดตรวจของสภ.
จุดตรวจสภ.หนองบัวโคกอำเภอจัตุรัส
หนองบัวโคก อันนี้เราจะเน้นเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องเมา
เรื่องเมาใช่ครับใช่ใช่ครับเว้นแต่ว่ารายไหนไม่ยอมรับ
แล้วความ ครับ
ไม่ยอมรับคำเตือนของเราอ่ะเราต้องบังคับใช้กฎหมายเป็นนโยบายของผบตรอยู่แล้ว
ครับ ครับ นโยบายของผบตร
ครับ เราต้องการให้เจ็ดวันนี้เป็นความสุขนะ
อันนี้ ครับท่านครับ
เสียเงินค่าปรับนี่ก็เป็นความทุกข์นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมครับแต่ระบาดหายากเลยทุกวันนี้เราเตือนได้ต้องฟังถ้าไม่ฟังเราก็ไม่บังคับ
ครับนี่สุดยอดเลยคำพูดคำนี้กินใจได้เลยครับ
เอาตามนั้นเอาตามนั้น ครับ ตามนั้น
โอ้ขอบคุณมากท่านขอบคุณ
เขาเหมือนเราเราก็ไม่อยากเสียเหมือนกัน
ครับอืม
ใช่ไหมครับเขาก็เหมือนกันแหละครับ
ครับ
แต่เขาไม่ค่อยเห็นใจหรอกผมตากแดด ผมร้อน
อันนี้อันนี้ก็ต้องก็ฝากคุณผู้ชมนะถ้าไปพบเห็นเจ้าที่ตำรวจตรงไหนที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
ก็ขอให้ชื่นชมบ้างนะอย่าด่ากันมากนะพี่น้องครับนะ
มันเป็นกำลังใจ
เออต้องเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะ
ครับ ใจครับ
อย่าอย่าด่านะครับต้องชมบ้างนะ
ไม่เป็นไม่เป็นทุกคนหรอก
นะยังไงก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ
ครับ
ตำรวจไม่เป็นเหมือนกันทุกคนอย่างที่ท่านรองพูดนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ท่านรองท่านพันตำรวจโทพรชัย
พรชัยการพลทร
ครับผมนี่ท่านนี่คือถือว่าเป็นตำรวจน้ำดีอีกท่านหนึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงระดับรองผู้กำกับวันนี้ท่านมากำกับมาดูแลเองเลยว่าในการจุดตรวจณตรงจุดนี้พร้อมผู้ใต้บังคับบัญชาวันนี้กี่นายนะท่านนะ
ครับ
กี่นายนะ
ทำแววเก้าอี้สองนาย
อ๋อเพียงพี่สองนายอ่า
นาย มันไม่มีที่นั่ง
แล้วตรงจุดนี้นี่เราเราจะเน้นเรื่องเป่าแล้วก็ไม่มีการออกใบทรงใบสั่งใช่ไหมท่าน
เตือนวันนี้วันสุดท้ายขอให้มีความสุขทุกคน
เตือนอย่างเดียว อ๋อ ครับนี่นะครับนี่นี่สิ่งคือคือสิ่งพี่น้องประชาชนอยากจะเห็น
ครับ
และอยากจะอยากจะเห็นหลาย ๆ ที่ให้ปฏิบัติกันแบบนี้นะเพราะ
หลายที่ทำครับหลายที่ทำ
เข้าใจครับท่านว่าบางสิ่งอ่าบางเขตบางพื้นที่เนี่ยมันมีไงท่านแบบว่ามันปฏิบัติแบบไม่ตรงไปตรงมาท่าน
มันต้องล้างแล้วมันต้องล้างแล้วโรงพักนั้นไม่ใช่มีเฉพาะชุดนั้น
อ่า ถูกต้องครับ อืมครับ
ต้องล้างแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับ เพราะว่าโลกโลกมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนแล้วครับต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
การบังคับใช้กฎหมายสิ่งไหนที่มันไปละเมิดสิทธิพี่น้องประชาชนไปกระทบสิทธิพี่น้องประชาชนมากเนี่ยเราต้องปรับ
ครับ
ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแนวคิด
ครับ
เราต้องเรียก
แก้คนก่อนแก้คนก่อน
ศรัทธากลับคืนมา ครับ
แก้คนก่อนแล้วแค่ค่อยแก้กระบวนการทำงาน
ครับท่านครับต้องเรียกศรัทธาคืนมาให้ได้
ครับ ได้อันแรกไม่จบ
ให้ความเชื่อมั่นกับประชาชน
อันแรกแก้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
อันหลังไม่ต้องพูดถึงเลย ครับ
อืมครับก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้จุดตรวจสภ.หนองบัวโคกนะ
ครับ
อันนี้เป็นฝั่งขาขึ้นใช่ไหมท่านที่จะมุ่งหน้าชัยภูมิ
อันนี้ฝั่งขาขึ้นเข้าชัยภูมิประตูของผมเนี่ยเป็นประตูทางเข้าชัยภูมิเลยหนองบัวโคก
ครับครับ
จะหนักหน่อย
อ๋อเข้าไป
หน้าเทศกาลนะ
ครับ
ทั้งขึ้นทั้งลง
ทั้งขึ้นทั้งลง
เมื่อวานนี้ก็กดมือทั้งวันเพราะตั้งออโต้ไม่ได้
อื ม แต่แต่ไอ้ตรงตรงแยกหนองบัวโคกนี่มีมีเจ้าที่ประจำจุดไหมท่าน
มีประจำตู้
ใช่เพราะว่า
ไม่ให้พี่น้องประชาชนติดไฟแดงเยอะเราต้องใช้มือกด
ครับใช่ใช่ใช่
ตามปริมาณรถแต่ละด้าน
แต่ที่ผมที่ผ่านมาผมเห็นบางจุดบางแยกเนี่ยมัน แต่ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีนะแต่ผมไม่เห็นนะ
ของเขาอาจจะ
ไม่เห็นมีเจ้าที่อยู่ประจำจุดเลย
อาจจะไม่หนาแน่นเหมือนของผม
ครับ
ของผมนี่เป็นคอขวด
ไม่ไม่ ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตามป้อมตามแยกตามอะไรตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
มารวมที่นี่หมดเลย
ในช่วงบริเวณสี่แยกเนี่ยต้องมีเจ้าที่ประจำจุดเพื่อที่จะระบายรถจะไปตั้งออโต้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่งั้นรถติด
ผมต้องบอกว่าเหมือนเขาเหมือนเราเราก็ไม่อยากติดนาน
ใช่ครับ ครับ
ชาวบ้านก็ไม่อยากติดนานเหมือนกันตรงไหนทำได้เราทำ
ครับท่านครับ อืมครับ
เว้นแต่ว่ามันเหนื่อยมันล้าแท้ๆก็ต้องมาอาบน้ำอาบท่าบ้าง
ครับ อันนี้ต้องพี่น้องประชาชนที่กำลังเข้ามารับชมนี่ต้องให้กำลังใจท่านนะท่านรองสารวัตรท่านใหม่อีกนะ ท่านให้คำยืนยันแล้วว่าด่านของท่านเนี่ยคือจะเน้นเมาแล้วก็เน้นเตือนแล้วก็เป็นการห่วงใยพี่น้องประชาชน
ครับตอนนี้ดูเมาอย่างเดียวครับ
อ่าดูอย่างเดียวการใช้รถใช้
เพราะเมาทำให้ตายเมาทำให้ตาย
รถใช้ถนน ครับ
ตัวเองตายไม่ว่านะตัวเองตายไม่ว่าคนอื่นตายด้วย
ไม่มีการ เรียกชะลอให้หยุดก็คือ
ชะลอความเร็วด้วย
อ่าชะลอความเร็วก็คือเตือน
คนขับตื่นตัวด้วยคนขับตื่นตัวด้วยจากง่วงๆนี่ตำรวจได้ตื่นเลยนะ
ครับ อืมครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเห็นตำรวจเรียกนี่เตือนอืม
ตำรวจแล้วตื่นเลย ครับตื่นเลยทีนี้ไปได้อีกไกลละ
อันนี้เป็นเรื่องจริง
ไปได้อีกไกลครับ
นะเพราะว่าทุกคนนี่เห็นตำรวจเรียกอะไรก็แล้วแต่จะผิดหรือไม่ผิดเนี่ยต้องมีการเตือนตัว
ครับตื่น จากง่วงไม่ตื่นเลยล่ะ
เอ๊ะเขาก็คิดแล้วว่าเอ๊ะเรามีความผิดอะไรวะตำรวจถึงเรียกอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ ก็เป็นมาตรการหนึ่งทำให้คนขับตื่นตัวเสมอ
ครับ
แล้วเป็นมาตรการลดชะลอความเร็วด้วยเพราะความเร็วชนเสียหายมาก
อืม ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับช้านะ
ครับ
ถ้าชนเนี่ยเสียหายมากปัญหาสำคัญคืออุบัติเหตุเลือกไม่ได้ว่าจะให้เจ็บตรงไหน
ครับ
จะให้หักตรงไหนจะให้เจ็บตรงไหนเลือกไม่ได้เลยครับอุบัติเหตุ
ครับท่านครับเพราะว่าอุบัติเหตุนี้ไม่มีใครให้อยากเกิดสักคนนะนะ
ครับ ต้องช่วยกัน ครับไม่อยากให้เกิดแล้วมันเลือกไม่ได้ด้วยเอาเจ็บแค่ปลายนิ้วน้องไม่ได้นะ
ครับ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต้อง
ไม่ได้เลย เดี๋ยวด่านตำรวจตื่นเลย
<laughs> ต้อง ต้องหยุดก่อนหรือว่าต้องต้องต้องเอ่อหรือว่าเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุดหรือก็เรียกสอบถามนี่เห็นไหม
ต้องพักต้องพัก ครับต้องพักครับต้องพัก
เนี่ยอย่างไรนี่ไม่คาดเข็มขัดดีภัยนี่ผมขอชื่นชมนะเนี่ย
ครับต้องเตือนกัน
ไม่ไม่ไม่จับนะเตือนนะนี่ผมขอชื่นชมผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเลย
ไม่ใช่ชีวิตผมนะไม่ใช่ชีวิตพวกผมนะชีวิตของคุณนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ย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 
อ่าคุณต้องดูข้อมูลคุณก่อน
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
ประชาชนรักเลยท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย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 เอ้ยถ้า
คนคนต้องสร้างวินัยให้ตัวเองก่อน
ถ้าเรียกรถชะลอเพื่อเพื่อเตือนหรือว่าเพื่อ แจ้งประชาสัมพันธ์
มีสองอย่างใช่ครับเตือน ชะลอความเร็วด้วยทำให้คนขับตื่นตัวด้วยนั่นคือวัตถุประสงค์หน้าเทศกาล
ครับ ครับ
กับหน้าเทศกาล
อืมดีดีขอให้ท่านทำต่อไปถ้าทำแบบนี้นะ
ขออย่างเดียวชาวบ้านจะบ่นว่ารถติดผมพยายามจะไม่ให้
ไม่คือคือถ้าถ้ารถมันติดหรือว่ามันเยอะท่านก็ต้องก็ต้องดูด้วยต้องบริหารนะ
เราก็บริหารเอาเราบริหารเอา เราบริหารเอา
ถนนมาสองเลนก็จะมาบีบเหลือเลนเดียวต้องตรงจุดนี้ต้องทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่เข้ามารับชมด้วยฮะกรณีตรงจุดนี้เนี่ยก็คือทางท่านรองผู้กำกับสภ.หนองบัวโคกเนี่ยท่านจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเตือนเกี่ยวกับเรื่องเมานะ
ทำให้คนขับตื่นตัว
เพื่อใช่ครับทำให้คนขับตื่นตัวเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมถนนตัวท่านเองด้วยนะที่ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้เส้นทางสีคิ้วชัยภูมิที่มุ่งหน้าไปตัวจังหวัดชัยภูมินะ
ย้ายติดยาวย้ายติดยาวย้ายติดยาว
ก็คือท่านจะ ให้
ย้ายติดยาว
ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยจะเน้นเรื่องเตือนเตือนเตือนอย่างเดียวอยู่ในห่วงเจ็ดวันอันตรายใช่ไหมท่าน
ไปให้ถึงคนที่รอคอยอยู่ที่บ้าน
นี่สุดยอดเลยสุดยอด
บางคนนี่สี่ห้าปีรอทุกปีไม่เคยมาเลยปีนี้นัดหมายกันแล้วไปให้ถึง
ครับ
ไปถึงนะครับไปถึงเราเป็นกำลังใจช่วยไปถึงครับ
ครับ เนี่ยผมผมอยากจะให้ตำรวจหลายๆท้องที่หลายๆพื้นที่
เอาเก็บรอยยิ้ม รอยยิ้มคนขับดูได้เลยครับดูได้เลย
ในการสื่อสารให้ข้อมูลกับประชาชนที่ลงมาสอบถามหรือว่าจับกล้องมาถ่ายมาไลฟ์สดอยากจะให้เอาตัวอย่างท่านรองผู้กำกับสภ.หนองบัวโคกไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับที่การนำเสนอแล้วก็สื่อสารกับประชาชนที่ลงมาไลฟ์ส่งไลฟ์สดมาสอบถามสงสัยอะไรท่านตอบได้หมดนะ นะ เนี่ยต้องต้องเอาเป็นตัวอย่างนะหลายสภ.หลายสน.หลายท้องที่นะไม่ใช่ลงมาแล้วเห็นประชาชนยกกล้องมาถ่ายทำเป็นไม่พอใจกระโชกโคกห้าคุณมาจากไหน
ไปแล้วคุณทุจริตแล้ว
คุณคือใครเออ
คุณเจตนาไม่ดีแล้ว
เนี่ยมันต้องแบบนี้ครับเนี่ยเป็นตำรวจมันต้องแบบนี้ <laughs> เนี่ยเหมือนท่านรองนี่นะมันต้องเหมือนท่านรองนี่ท่านจะเน้นเตือนอย่างเดียวนะแล้วก็จะเน้นเรื่องเมาเจ็ดวันอันตรายนะ
เราสุจริตเราไม่มีแผลอะไร ผมผมไม่ต้องมีมาฝั่งผมไม่ต้องมีอะไรเฮ้ยขอให้มีฝั่งคุณไม่ได้ไม่เป็นไร
นี่ นี่ก็เรียกว่าตำรวจท่านมีธรรมนำหน้าเอาคติธรรมนำหน้า
ผมไม่ต้องมาถ่ายคลิปของผมเพื่อหักล้างของพวกคุณไม่ต้องถ่าย โอ้
ไม่มีอะไรที่จะมาติติงได้เลยเห็นไหม
เอาลูกน้องแล้วไม่ต้องถ่าย
เนี่ยประชาชนเขาเห็นเนี่ยเขาจะยิ้มเขาจะเขาเขาจะมีความสุขไง
ไม่ต้องถ่ายครับไม่ต้องถ่าย ที่เพราะเราบริสุทธิ์ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
นะ นี่
ทุกอย่างความบริสุทธิ์ ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวกันสู้กัน
เป็นการเปิดเผย อืม อะ
ไม่ได้ยาก
ไม่ไม่อันนี้คือคือไอ้เรื่องกล้องนี่มันมัน
ไม่ผมผมบอกแล้วบอกน้องไม่ต้องถ่าย
คือตอนนี้ ครับครับเข้าใจอันนี้เข้าใจอันนี้ให้เกียรติท่านนะอันนี้เราไม่ว่ากันเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ก็คือแต่ถ้าว่าสิ่งไหนที่ท่านทำดีก็พูดออกจากใจพอสัมผัสได้ก็ถือว่าโอเค
บางทีคนมาเขาก็ไม่อยากเปิดตัว สาธุสาธุสาธุ
ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างนี้เรียกเรียกเตือนอย่างนี้เห็นไหมเขา
ตื่นนะ
นะ
ง่วงมาตื่นเลย
ใช่ตื่นเลยตื่นตัว
<laughs> ตื่นเลยครับ
ไอ้เรื่องกล้องนี่มันก็พอรุ่มมันรวยได้อย่างสมมติตัวท่านนี่กล้องกล้อง
อ๋อ
body camera
ผมไม่ต้องผมไม่ได้ผมไม่ลงพื้นที่
ใช่ก็คือท่านมาจริงๆตามหลักตามกฎหมายหรือว่าตามคำสั่งระเบียบนี้มัน
อันนั้นคือแนวแนวทางของตลห่วงใยตำรวจเรา
มันมันมันก็ต้องมี อ่าใช่ครับ
ว่าเขาถ่ายของเขาเราต้องมีของเราบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
แต่แต่ ครับแต่แต่แต่ในจุดของของของท่านนี่มันไม่มีที่ว่าเราจะมาเรียกที่ว่าคนผู้ต้องสงสัยลงมาตรวจฉี่ตรวจอะไรพอที่มันต้องมาติดกล้องต้องมาถ่ายต้องมีเหตุ
อ๋อ ถ้ามีเหตุเราเราไม่ผ่านนะ
ใช่ครับ
ถ้ามีเหตุสงสัยจริงๆเราไม่ผ่านเราไม่ให้ผ่านนะ
อืม แล้วแล้วเราเหตุเหตุในเขตพื้นที่ท่านเนี่ยมีเหตุสกงสกัดจับบางมีมาประสานงานมีเขตรอยต่อมีไหมเกี่ยวกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายพวกยาเสพติดยาเสพติด
สกัดจับหมายถึง อ๋อพวกนี้ข้อมูลถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเขาไม่เขาไม่ออกเลยนะเขาไม่ให้มันต้องชัดจริงๆ
อืมไม่ออก อืม ไม่มันมันมันเคยมีในเขตพื้นที่ของท่านนะแบบว่าเห็นมี เอฟ ซี หลายๆคนนะที่มาผ่านมาในเขตพื้นที่ของท่านแล้วมีการบอกท้องที่ของสภ.หนองบัวโคกเนี่ยมีการตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจอะไรพวกนี้
อ๋อผม license plate
ของท่าน
ของผมมีกล้อง license plate ตรงนั้นใต้สะพานใช่ใช่
นะลายเส้นเพจ ไอ้ของท่านนี่เป็นสายปอ